โอ เคครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับก็อยู่กับผมในช่อง แอดทิงนะครับหรือไม่ก็ลุงตานั่นเองนะครับคุณผู้ชมนะครับโอเคตอนนี้ก็อยู่แดน5เกม Wisdom of Athena ครับหรือว่าเป็นท่านแม่นั่นเองนะครับผู้ชมฮะ นะ ก็เป็นแม่ของ God of War ครับ มั่วเปล่าวะเนี่ย <laughs> โอเคคุณผู้ชมครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ฮะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับคุณผู้ชมมา โอเคก็ ไปลุยกันเลยครับตอนนี้ได้มาคูณ300แล้วนะครับ ไปลุยอะไรกันแล้วนะครับเกมมันจะจบอยู่แล้ว <laughs> ไปลุยกันเลย สวยอ่ะมาครับคูณ500ป่ะสวยเลย นะครับคุณผู้ชม ก็เป็น MAXWIN replay ของเพื่อนๆเขาครับนะ ก็เขาส่งมาให้ผมนานแล้วนะครับคุณผู้ชม ก็มา rerun ใหม่นะครับก็ใครที่มี MAXWIN ก็ ส่งให้ผมได้นะครับนะ อ่ะปาครับโอเคคุณผู้ชม ตอนนี้ก็ หมวกได้ไหม ได้ครับจบหรือยังครับเหลืออยู่3รอบ จบยัง จบไหม คูณ900แล้ววะ จบหรือเปล่าวะจบไหมจบไหมกระดาษได้เปล่ากระดาษ ด่านไม่ได้ครับคุณผู้ชม902ตัวคูณ สวย มาไงครับ จบแล้วมั้ง อย่าบอกนะว่าบวกรอบมาอีกอ่ะ อ๋อบวกเฉย จบแล้วเนี่ย โอเคจบแล้วนะครับคุณผู้ชม เรียบร้อยฮะโอเคเดี๋ยวไปเกมที่2เลยแล้วกันนะฮะคุณผู้ชมนะครับก็เป็น เมื่อกี้เป็นแม่ครับภาคนี้ก็เป็นลูกครับ ลูกเขย พ่อแล้วก็แม่นะครับ ไปเกมพวกนี้มีทั้งเขาทำมาแบบ เป็นครอบครัวนะครับครอบครัวของพ่อ อ่ะโอเค โอ้ yes คูณ500มาเลย คูณ500มาไม่ค่อยเดือดเนาะไอ้พังเนี่ย ไม่เหมือนพวกพ่อนะ แล้วก็แสงดาวอะไรเงี้ย
Pemberani.
แม่500มาก็ไม่เดือดนะ แม่500มาก็ไม่เดือดหนึ่ง ลูกเขย500มาก็ไม่เดือด แต่ถ้าเป็นพ่อเนี่ยกับแสงดาวนะ แต่เป็นพ่อเนี่ยจะเดือดกว่าเยอะซึ่งต้มนะครับอย่างกับสายฟ้าฟาดคุณผู้ชม แรงจริงแต่แสงดาวก็แรงอยู่แต่ไม่เท่าไหร่ครับ มา โอเคคุณผู้ชมฮะ <coughs> ตอนนี้คุณก็784ครับ น่าใกล้จบแล้วมั้ง นะครับผมจะไม่กดข้ามนะ เพื่อความยาวของคลิปด้วยนะครับ กดข้ามเดี๋ยวมันจะจบไป เพราะว่าไม่ได้ดูเลยนะครับว่ามันจบประมาณกี่นาทีอะไรเงี้ยนะ คุณผู้ชมนะ ครับยังไงก็ฝากกดไลค์นะครับ กด Subscribe ฮะ กดดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ครับ แอดด้วยนะครับคุณผู้ชม นะครับ โอเค อ่ะจบหรือยัง เนี่ยนิดเดียวเองเนี่ย ไอ้ ถ้าคูณมานี่จบเลยนะจบแล้ว ยังก็จบเพราะว่า เลขหนึ่งเองเนี่ยเป็นบาทเองคุณผู้ชม มาเลยเปล่า มาเลยไหมครับ มาเลยไหมมาเลยเปล่า มาเลยครับ เรียบร้อยจบแล้วนะครับคุณผู้ชมมาโอเคครับก็ประมาณนี้คุณผู้ชมนะฝากกดไลค์กด Subscribe ฮะกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับก็สวัสดีครับ